นิทานเรื่อง เมียสองต้องห้าม ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อว่าขุนภพ เป็นผู้ที่มีฐานะมั่นคง และเป็นที่นับถือของชาวบ้าน เขาเป็นพ่อค้าใหญ่ที่มีทรัพย์สินมากมาย บ้านของเขาตั้งอยู่กลางหมู่บ้าน เป็นเรือนหลังใหญ่ที่คนทั้งหมู่บ้านต่างกล่าวถึง ขุนภพมีภรรยาสองคน คนแรกชื่อว่าแก้ว เป็นหญิงสาวที่งดงาม อ่อนโยน และเป็นภรรยาที่แต่งงานกันตามประเพณี มาตั้งแต่เป็นหนุ่มสาว นางรักขุนภพสุดหัวใจ และเป็นผู้ดูแลบ้านเรือนทุกอย่าง แต่ขุนภพเมื่อร่ำรวยขึ้น เขากลับพาภรรยาคนที่สองเข้ามาอยู่ในบ้านด้วย นางชื่อว่าสาย เป็นหญิงสาวสวยเย้ายวน นางฉลาดและรู้วิธีทำให้ขุนภพหลงไหล ขุนภพหลงรักนางสายมาก จนถึงกับสร้างบ้านเรือนหลังใหม่ให้นางอยู่ใกล้เรือนใหญ่ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา บ้านของขุนภพก็ไม่เคยสงบสุขอีกเลย แม้ว่าแก้วจะพยายามอดทน แต่นางก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงความรู้สึกเจ็บปวดได้ นางสายใช้เล่ห์เหลี่ยมทำให้ขุนภพโปรดปรานนางมากขึ้น ทุกครั้งที่ขุนภพไปหานาง แก้วก็จะถูกปล่อยให้อยู่เพียงลำพัง ชาวบ้านเริ่มซุบซิบกันถึงเรื่องราวของขุนภพ หลายคนตำหนิเขาที่มีภรรยาสองคน เพราะตามธรรมเนียมของหมู่บ้าน การมีภรรยาสองคนจะนำมาซึ่งหายนะ เจ้ากำลังทำให้ชีวิตของตัวเองพังนะขุนภพ เจ้าอย่าลืมสิ ภรรยาที่เจ้าแต่งงานมาด้วยตั้งแต่ดั้งเดิมนั้น เขายากลำบากมากับเจ้ามากเท่าไร พอเจ้าได้ดิบได้ดี เจ้าก็ลืมเขาไปหลงกับคนใหม่ เจ้ากำลังเดินทางที่ผิดนะขุนภพ พ่อเฒ่าประจำหมู่บ้านได้กล่าวตักเตือนขุนภพ แต่เขาไม่เคยสนใจคำตักเตือนเหล่านั้น เขาหลงในเสน่ห์ของแม่สายมากเกินไป ส่วนนางสายนั้นรู้ว่าขุนภพหลงรักตนเองมาก นางจึงเริ่มวางแผนเพื่อกำจัดแก้วให้พ้นทาง นางใส่ร้ายแก้วว่าขโมยเงินจากหีบสมบัติของขุนภพไป ขุนภพได้ยินดังนั้นก็โกรธจนเลือดขึ้นหน้า รีบเดินไปที่บ้านของนางแก้ว เมื่อไปถึงก็ดึงตัวนางผลักนางจนล้มลง พร้อมกับกล่าวว่า เจ้าทำเช่นนี้ได้อย่างไร นี่แม่แก้ว ข้าอุตส่าห์เลี้ยงดูเจ้าอย่างดี เจ้ายังจะมาขโมยสมบัติของข้าไปอีก ท่านพี่ ข้าถูกใส่ร้าย ข้าไม่เคยคิดทำเช่นนั้นเลย ท่านได้โปรดช่วยข้าด้วยเถิด ขุนภพ ท่านก็รู้ ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา ข้าไม่เคยคิดเยี่ยงนี้เลย แก้วร้องไห้อ้อนวอนด้วยความเจ็บปวดใจ แต่ขุนภพที่กำลังโกรธจัด กลับไม่ฟังคำอธิบาย เขาสั่งให้แก้วออกจากเรือน และให้นางไปอยู่ที่กระท่อมเก่าๆที่ท้ายหมู่บ้าน เจ้าไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น รีบเก็บข้าวของ แล้วออกไปจากบ้านของข้าเดี๋ยวนี้ แก้วรู้สึกเหมือนถูกแทงกลางอก นางไม่เข้าใจว่าทำไมสามีที่รักถึงทำกับนางได้เช่นนี้ นางจึงจำใจต้องร้องไห้สะอึกสะอื้น พร้อมเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านไป นำมาซึ่งความสะใจของนางสายยิ่งนัก ตั้งแต่วันนั้นมา นางสายก็เริ่มครอบครองบ้านเรือนหลังใหญ่ ดุด่าคนรับใช้และวางอำนาจ ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเพื่อซื้อของมาปรนเปรอนาง ส่วนขุนภพนั้นก็ค้นพบว่า นางสายเริ่มตีตัวออกห่างจากเขา นางเริ่มเรียกร้องสมบัติมากขึ้น และไม่สนใจเขาเหมือนเดิม เขาเริ่มรู้สึกว่า นางสายไม่ได้รักเขาจริงๆ วันหนึ่ง ขุนภพป่วยหนัก แต่นางสายกลับไม่ดูแลเขาเลย นางกลับไปหาชายหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นคนรักเก่าของนาง ขณะที่ขุนภพกำลังนอนป่วยอยู่ที่เตียงนั้น นางสายแต่งตัวสวยเดินผ่านเขาเพื่อออกจากบ้านไป ขุนภพจึงทักขึ้นว่า นี่แม่สายเอ้ย เจ้าจะไปไหนนั่นน่ะ ช่วยยกข้าวยกน้ำมาให้ข้ากินที ข้ายังไม่ได้กินข้าวกินยาเลย นี่เจ้าจะเรื่องมากอะไรนักหนา เจ้าก็หากินเองสิ เสื้อผ้าข้า มือข้าก็จะเปื้อนหมด เดี๋ยวออกไปข้างนอก คนก็จะมองว่าข้าไม่สวย แล้วมีกลิ่นเหม็นด้วย เจ้าดูแลตัวเองไปเถอะ ทำไมเจ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ เจ้าเป็นเมียของข้านะ ข้าอุตส่าห์ยกย่องเจ้าเป็นเมียเอกคนเดียว ก็ช่วยไม่ได้นี่นา ข้ามีเจ้าก็เพื่อเงินเท่านั้น ตอนนี้เจ้าหมดคุณค่าแล้ว เงินของเจ้าก็เกือบหมดแล้วนี่นา ข้าจะสนใจเจ้าทำไม ว่าพลางนางก็สะบัดหน้าและเดินออกจากบ้านไป ทิ้งให้ขุนภพต้องนอนน้ำตาไหล เขารู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่า เขาเคยมีภรรยาที่ดีอย่างแก้ว แต่กลับทำร้ายนางเพื่อผู้หญิงที่ไร้หัวใจเช่นนี้ พ่อเฒ่าในหมู่บ้านได้ผ่านมาเห็นขุนภพที่กำลังนอนป่วยซมติดเตียงอยู่ เขาจึงช่วยดูแลหาอยู่หายาและข้าวปลาอาหารมารักษาขุนภพจนหายดี ส่วนนางสายนั้น นางได้เก็บเสื้อผ้าพร้อมทรัพย์สมบัติแล้วหนีออกจากบ้านไป เมื่อขุนภพหายดีแล้ว เขาพยายามกลับไปหาแก้วและตามหาเธอไปทั่ว แต่เมื่อเขาไปถึงบ้านกระท่อมท้ายหมู่บ้าน เขากลับพบภาพสะเทือนใจ นางแก้วได้จากโลกนี้ไปแล้วด้วยความตรอมใจ ขุนภพร้องไห้เสียใจ แต่ทุกอย่างก็สายเกินไปแล้วสำหรับเขา หลังจากแก้วจากไป ขุนภพก็กลายเป็นคนโดดเดี่ยว ชาวบ้านก็ไม่เคารพเขาอีกต่อไป ส่วนสายเองก็ถูกชายหนุ่มที่นางรัก หลอกลวงและทิ้งให้อยู่ลำพัง นี่คือบทเรียนของขุนภพว่า ความรักไม่ใช่สิ่งที่แบ่งปันได้ และเมื่อทรยศต่อผู้ที่รักเราจริง กรรมจะย้อนคืนมาเสมอ นิทานเรื่อง หญิงหม้ายกับชายเศรษฐี ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีหญิงหม้ายชื่อว่าคำพูน อาศัยอยู่กับลูกชายวัย10 ขวบ ชื่อว่าน้อย หลังจากสามีของนางจากไปด้วยโรคภัย นางต้องทำงานหนัก รับจ้างทุกอย่างเพื่อเลี้ยงดูลูกน้อย นางพูนเป็นคนจิตใจดี ช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ แม้ตนเองจะยากจนก็ตาม วันหนึ่ง ขณะที่คำพูนกำลังซักผ้าอยู่ริมแม่น้ำ ได้มีชายชราผู้หนึ่งเดินผ่านมา ชายชราผู้นั้นดูอิดโรยและหิวโหย คำพูนเห็นเช่นนั้นจึงหยุดงาน แล้วแบ่งข้าวที่เตรียมมาสำหรับตัวเองให้ชายชรากิน แม้ว่านางเองก็แทบไม่มีกินก็ตาม ท่านได้โปรดทานข้าวของข้าก่อนเถิด ถึงจะมีแค่กับข้าวนิดหน่อย ก็คงจะช่วยพอให้ท่านได้มีแรงบ้าง แล้วเจ้าจะกินอะไรล่ะ ถ้าเจ้าให้ข้ากินจนหมดแล้ว ไม่เป็นไรหรอกจ้า ข้าอดทนได้ ข้ายังมีแรงอยู่ เจ้าช่างมีน้ำใจดีนัก ข้าขอให้เจ้าพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต ขอให้เจริญรุ่งเรือง ชายชรากินข้าวเสร็จแล้วก็ยิ้มอย่างมีเมตตา แล้วเขาก็จากไปโดยไม่พูดอะไรอีก คำแก้วไม่ได้คิดอะไรมาก นางยังคงดำเนินชีวิตไปตามปกติ วันหนึ่ง คำพูนได้ข่าวว่าท่านขุนมั่น เศรษฐีใหญ่ในเมือง กำลังหาคนงานเพื่อไปทำงานบ้าน นางจึงตัดสินใจไปสมัคร เพื่อหวังให้ชีวิตของลูกน้อยได้ดีขึ้นบ้าง เมื่อคำพูนไปถึงบ้านท่านขุนมั่น นางได้พบกับเศรษฐีวัยกลางคน ผู้มีใบหน้าเคร่งขรึม แต่ดูสุขุมและมีอำนาจ เจ้าต้องการทำงานบ้านหรือ เขาถาม เจ้าค่ะ ข้าพเจ้าทำได้ทุกอย่าง ขอเพียงให้ข้าได้ทำงานเพื่อหาเงินมาเลี้ยงลูกเจ้าค่ะ คำแก้วตอบด้วยความนอบน้อม ท่านขุนมั่นพิจารณาดูนางอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพยักหน้า ตกลง เจ้าทำงานที่นี่ได้เลย เริ่มวันนี้เลยนะ และหากเจ้ามีลูกน้อย ก็สามารถพามาอยู่เรือนพักคนงานที่หลังบ้านนี้ก็ได้ คำพูนรู้สึกขอบคุณเศรษฐีเป็นอย่างยิ่ง ตั้งแต่วันนั้นนางจึงพาลูกน้อยของนางมาเริ่มทำงานที่บ้านเศรษฐี นางขยันขันแข็งและซื่อสัตย์จนทุกคนในบ้านต่างชื่นชม ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานน้อย หรืองานของเพื่อน นางก็ไม่เคยเกี่ยง เธอให้ความช่วยเหลือโดยไม่ต้องร้องขอ และไม่ต้องให้เศรษฐีต้องคอยออกคำสั่ง ทำให้งานในบ้านเรือนดูสะอาดเรียบร้อย และกิจการของท่านเศรษฐีก็ยิ่งเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น ท่านขุนมั่นเป็นคนเคร่งขรึมแต่มีเมตตา เขาเห็นคำพูนเป็นคนดีและขยันขันแข็ง จึงให้ค่าจ้างนางมากกว่าคนอื่น วันหนึ่ง เขาเดินไปที่ครัวและเห็นคำพูนแบ่งอาหารที่เหลือให้ลูกชายของนาง ท่านขุนมั่นเห็นแล้วรู้สึกสงสาร ทำไมเจ้าถึงต้องลำบากถึงเพียงนี้ล่ะ เขาถาม เพราะข้ามีเพียงลูกที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของข้า ข้าไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการเห็นลูกของข้ามีความสุขเจ้าค่ะ ท่านขุนมั่นได้ฟังแล้วเกิดความประทับใจ นางเป็นหญิงที่อ่อนโยนและเสียสละเพื่อผู้อื่น เวลาผ่านไป ท่านขุนมั่นเริ่มรู้สึกชื่นชอบคำพูน เขาเห็นว่านางเป็นคนดีมีศีลธรรม และขยันขันแข็ง แตกต่างจากหญิงอื่นที่เขาเคยพบเจอ แต่ด้วยความที่เป็นชายสูงศักดิ์ เขาจึงลังเลที่จะเปิดเผยความรู้สึก จนกระทั่งวันหนึ่ง ลูกน้อยเกิดล้มป่วยหนัก คำพูนไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะไม่มีเงินรักษาลูก ท่านขุนมั่นเห็นนางร้องไห้ จึงยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ข้าจะพาเจ้าน้อยไปหาหมอที่ดีที่สุด เจ้าไม่ต้องกังวลนะ แม่คำพูน คำพูนซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก นางไม่เคยคิดว่า ชายผู้สูงศักดิ์เช่นเขา จะเมตตาต่อครอบครัวยากจนเช่นนาง หลังจากที่ลูกน้อยหายป่วย ท่านขุนมั่นเริ่มพูดคุยกับคำพูนมากขึ้น เขาชอบฟังเรื่องราวของนาง ชอบดูรอยยิ้มของนาง และในที่สุด เขาก็ตระหนักว่า เขารักคำพูน ท่านขุนมั่นตัดสินใจเอ่ยปากขอคำพูนแต่งงาน แม้นางจะรู้สึกตกใจ แต่ลึกๆแล้ว นางก็รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้เขา ข้าเป็นเพียงหญิงม่ายยากจน ท่านเป็นถึงเศรษฐีใหญ่ เหตุใดท่านจึงเลือกข้า เพราะข้ามิได้มองที่ทรัพย์สิน ข้ามองที่หัวใจ และเจ้าก็มีหัวใจที่งดงามที่สุด ข้าหวังจะฝากฝีฝากไข่ให้เจ้าได้ดูแล เมื่อยามข้าแก่ชราลงไป คำพูนน้ำตาคลอเบ้า นางไม่เคยคิดว่าจะมีใครมองเห็นคุณค่าในตัวนางเช่นนี้ นางจึงตอบตกลง หลังจากแต่งงานกัน คำพูนได้กลายเป็นภรรยาของเศรษฐี เขาให้เกียรตินางและยกย่องนางเสมอ คำพูนใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แม้จะมีทรัพย์สินมากมาย แต่นางยังคงช่วยเหลือผู้ยากไร้เสมอ ลูกน้อยได้รับการศึกษาที่ดี และเติบโตเป็นคนดี ท่านขุนมั่นและคำแก้ว ใช้ชีวิตด้วยความรักและความเข้าใจซึ่งกันและกัน นี่ไม่ใช่เรื่องราวของหญิงที่แสวงหาความร่ำรวยจากเศรษฐี แต่เป็นเรื่องของหัวใจสองดวงที่พบกันและเติมเต็มกันอย่างแท้จริง